สวัสดีครับ ผมวัยรุ่นครับ พร้อมกับพรานกา เช้านี้ครับ พอดีแฟนคลับมาจากทางกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง เพิ่นสิมาเอาหนูนำพรานกาไปเลี้ยง ไปกรุงเทพฯ จักสามสี่ตัวครับ เพิ่นอยู่อำเภอบัวขาว แม่นบ่
แม่นอยู่ครับ อยู่บัวขาวครับ
อยู่อำเภอบัวขาว บ้านดองวัยรุ่นพุ่นล่ะ หนุ่มกุชินารายณ์พุ่นล่ะครับพี่น้อง สิเอาไปเลี้ยง พรานกากำลังสิ โอ้ย สิลากโอ่งเอาเด็กน้อยลงบ่นี่ เว้ย อย่าบอกเด้อหลาน อย่าบอกเด้อบัดนี้ เว้ย มันสิกัดเด้บัดนี้ มา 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 ถอยก่อน ถอยก่อน นี่เทคนิคครับ
นี่เด้อ เตียนกัดเลย
เตียนกัดดังเด้นี่ ดังเปๆ อยู่นี่ ตัวใหญ่บ่พรานกานี่ โอ้ เก็บใหญ่แล้วครับ เก็บใหญ่แล้วครับ ตัวเถิกตัวเมีย ตัวเถิกบ่แม่น
ตัวแม่ ตัวแม่ครับ
ตัวเมีย
ตัวแม่ บ่เป็นหยัง เอา
บ่ใส่กรงพุ่นแต่เดี๋ยว ใส่เลยแล้ว หนึ่งแล้วครับ หนึ่งแล้วครับ พูนตัวหนึ่งหางบักใหญ่ๆ ทางพุ่น พุ่น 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 ดำปืนใหญ่เล่น
ตัวมันขึ้นหนึ่งถักว่ะ
เตี้ย
พี่ละ
ได้บ่
ได้
ได้บ่บัดนี้
บ่
ไปใส่อีก
มันบ่วงผ้านั่นไหม ถ้าโคนไปไหม เตียนคุบหางมาท่านเลย
โอ้
ลักมันเสียดาย นั่นไหม
แล้วก็เนี่ย
แม่น
มันนี่ไปจั่งใด แล่นนำหาบ่เห็นบัดนี้
มันสาสั้นๆ เนาะ เออ สิตกสา
จักไปจั่งใดบัดนี้
จะไปจั่งใดมืดตึบเลย
โอ้ สิบ่ได้นำหาเอาซะติ นี่ตัวเถิกตัวแม่นี่
นี่ตัวเถิก นี่ตัวเถิก นี่ตัวเถิก
แม่นบ่เนาะ
ตัวเถิกใส่
เอาตัวเถิกใส่กรงต่างหาก ไว้ บักเอฟนี่แหละครับ ก็ไป ปล่อย ไปอยู่นำกันบักละ ผู้ว่าผู้สาวอยู่นำกัน เพิ่นสิพาไปเลี้ยง
เฮ็ดเดียวท่านโดนกันใหญ่วะทำนี่ก็ดี
โอ้ยข้าวเดียวแต่ละนี่เป็นสาวเดียวนี่เนาะ นี่เราได้หุ่นแรกจังซี่แล้วมันดีครับ เพิ่นจะไปเลี้ยงใส่โบกบ่หึใส่ทอใส่อัน ไว้จังไดบ่
นี่ตัวแม่
มีนี่แหละครับ โลโก้ฝากให้แฟนครับ
อืม
จากอำเภอบัวขาวบ้านหลวงหมดแล้วครับ หมอน้อยพร้อม
อืมเอากาแฟหน่อย
หมอน้อยครับแพร่น้อย
ครับ
ครับผม กินน้ำกินท่ากันก่อนจังกลับ โดนมาพอกันทีนึงโอ้ยมันนึงก็รออยู่เด้ว่าเอ๊ะสงสัย
มาผู้เดียวเนาะ
ครับมาผู้เดียว
แม่น เอาได้น้ำเย็นกินนะ ไปเดียวเพิ่นว่าเนาะ
ครับกลับผู้เดียว
เอากินข้าวกินน้ำมันเปียงแล้วจังกลับ
ยันบ่ทัน
เจ้
เข้างาน2
<laughs>
ทุ่มครับ
เฝ้าน้ำงาน
เจ้
2 ทุ่ม
บัดว่าเนาะจะรถติด
เออ
ครับ
รถหยังอีก
ยันรถติดผมว่าสิแล่นไปครับเข้าออกไปประทายนี่ครับ
โอ้เล่นเส้นลัดผิดตี
ครับเข้าประทาย
หมู่ลูก
ให้ไปเขาปักบ่
ไป ไอ้นี่ครับ
เส้นเขาปักบ่หึบุรีรัมย์ไหม
ครับครับ ไปประทายไปพุทธไทยสงฆ์นี่ครับ
หมู่ลูกกลับมื้อนั้นวันที่ 2
โอ้ เส้น โอ้ไปพุทธสงฆ์
ออกจากพี่เที่ยง
ครับ
พุทธสงฆ์ก็ยังเส้นบ้านวัด
ไปฮอดพุ่นอันตี 2 แหม
เล่นเส้นบ้านวัดเนาะประมาณนี้
ครับ
รถติด
มีหมกมีฮาวาย
ครับ
30 40ต้นนะเดี๋ยวฝนลง
มี โอ้
ว่า
มาอยู่
ไว้หลายอยู่ตัวนี้ยายตู่อุ้มบ่นี่ซอย
พญรุ่น ว่าพญรุ่นปลูกลองเบิ่งแหน่
ลูกน้ำเนี่ย
ครับ
สิเป็นได
มัน
ไป
ครับ มันกินหน่วยนะครับ
ไป
กินหน่วยมัน
ใครอยู่เดียวเตี้ย
ครับ เออ ทั้งหมกมี่ทั้งไอ้นี่นะครับไอ้
ออกได้หลายปีแล้วว่า รถ
ออกมารถคันแรกนะครับ
เตี้ย
ครับแต่รถคันแรก
โอ้ ใครมีแนวลืมบ่ล่ะบ่ลืมที่
ลืมเหรอครับเข้ากันครับเดี๋ยวผม
โชคดีครับ
เอาไว้โชคดี
แวะเอามาเดี๋ยวผมเอามาฝาก
ครับ
โชคดี
ครับ
ผมแฟนครับสิกลับแล้วครับครับผมครับสวัสดีครับ
โชคดีค่อยไปค่อยมา ค่อยไปค่อยมาเด้อ โชคดีปีใหม่ ลำลำด้วยๆตื้มขึ้นไปอีก
เอาเลียนออกไปนี่ก็เลี้ยวขวา ก็เลี้ยวขวาก็ยิ่งตรงออกถนนคือเก่าล่ะไม่ต้องกลับรถก็ได้ แฟนส่งแฟนครับครับมีตู่พยรุ่นครับผม สวัสดีครับ ผมพยรุ่นครับอิสานบ้านดงน้อยครับผม เช้านี้ มาสิมาเอาผักกระเดาครับ ไปกินกับ แม่ตัวที่ป่นปูครับ ยังว่า มือเดียวมันเขาไม่ได้แล้วสำหรับคุณแม่ตู่ไป หา หัวผักขมอยู่พุ่นแหละครับ มื้อนี้เล่นหนักๆเลยครับหาเนี่ยขมๆพอดีผักกระเดา เริ่มเป็นยอดแนงมาหลายต้นของพยรุ่นเมตู่นี่แหละครับนี่ พูนอยู่สูงๆพุ่นครับ เดี๋ยวมันยังมาต่อยเอา ไปเบิ่งมีตู้หา ขัวผักขมกัน สิพ่อได้ลวกจังน้อยว่าบุ ขุดปูไว้แล้วสิว่ามีตู้สิมาป่น สู่พี่สู่น้องเฮากินครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ แฟนคลับ ที่ติดตามติดชมอีสานบ้านดงน้อยครับ ปีใหม่นี้ขอให้มีความสุขความเจริญสู่ผู้สู่คนครับพี่น้อง ทำมาค้าขายขึ้น เงินเดือนก็ให้ขึ้นหยุดๆคือกันแหละครับ ปีใหม่ครับพี่น้อง ได้คนละหลายหมื่น ได้แน่บ่มีตู้ แม่งนี่
มันเปี้ยง เนี่ย
ได้หลายเติบก็เศร้าเด้อ ไปเก็บผักกะเดาเฮา มีผักกะ
ว่าสิอัน
ผักขมนี่ก็งามอยู่
นี่ซั่นเด้ ว่าสิมาเก็บผักแก่นขมไปลวกสู่แฟนคลับกิน เพิ่นมายามแหม ว่าสิป่นปูสู่เพิ่นกิน บัดนี้เพิ่นบ่กินข้าวนำซ้ำพี่น้อง
เพิ่นฟ้าว
ฟ้าวไปเฮ็ดงาน
ได้หนูละอาดลาดเลย
เออ ฟ้าวไปเฮ็ดงาน
นั่งคุยกันคราวหนึ่ง
แม่ตู้ชวนมากินข้าวทุ่งนานำ เพิ่นก็ฟ้าว
โอ้ แต่เพียงแต่หญ้าเหรอ
ฟ้าวก็เข้าใจอยู่ดอกพี่น้อง เฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะ สมัยนี้
มันได้หลายเติบเลยติ
การทำงาน ฟ้าวนำการทำงาน
ได้หลายเติบแล้วครับ
แม่ตู้ดีใจที่เพิ่นมายาม ผู้ใดมาเยี่ยม
คิดฮอดคิดถึงว่าติ
เออ คิดฮอดแม่ตู้ คิดฮอดวัยรุ่น
ให้กินข้าวนำก็บ่กิน
วัยรุ่นแม่ตู้ ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเยี่ยมมายาม
ครับผม อยู่ว่าเด้ ได้ยิน
แม่ตู้
โอ้ โอ้ โอ้
แม่ตู้ก็บ่
มันสิบ่ซ้ำง่วนติ เอาเฟียงใส่หลาย มีเฟียงหลาย หนุ่มบอกล้างออกดีๆนี่
เดี๋ยว
เอาน้ำใส่พร้อม
จังไปเรียก ยามนั้นจังไปเรียก
เตี้ย
อัน
หลายเติบแล้ว ไป ไปพักกันแล้วห้อง
คันเสียเอาสิ มันสิขี้ดิน
เดี๋ยวแช่น้ำไว้นำ ผักขมผักส้มตุ่มใส่กันไปเบิดเลยเปียง
เอานี่ นี่ มันก็กินได้เด้นี่ ผักแกะ นี่ โอ้ย ผักมันต้นแก่แน่แล้ว
ขมผสมเอามาโลด
กินได้
ไปเก็บผักกะเดาต่อไป
มันมียอดบ่ผักกะเดา
มีอยู่ พอดีเลี้ยมอยู่พุ่น ต้นของเฮานี่ล่ะ พอดีก็ไปกินป่น
ประเภท
ก็ป่น ไปพี่น้อง เอาผักกะเดาต่อเฮา
พี่น้อง พ่อใหญ่รุ่นนั่น เอามาเอาผักกะเดา
ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
เราบ่กล้าขึ้น เราเลยเอาไม้มาต่อยเอา
ได้ก็บ่ได้เอามา
เราเลยง่อยรถมอไซค์ขึ้นต่อยมันบ่ถึง เราอยากกินผักกะเดากับป่นปูพี่น้อง
คือสมบูรณ์ติ ว่าได้ลวกปะ
เอาละ สะพอละปะ
เดี๋ยวก่อนเว้ย ว่าได้ลวก ขมๆ มีคำปะ
ผักขมก็ได้แล้วแหม แล้วผักกะเดาซ้ำนั่นล่ะปะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ได้ละยอดมื้อหนึ่งทางใดเนี่ย
ต้นอยู่หน้าพี่รุ่นพี่น้อง มันน้องก็กำลังสิเป็นอันดอก ซ้อมดอกบ่หลายดอก
ว่าได้ลวกย่นละ
เอาละเท่าไป
พอลวกอยู่ดอกพี่น้อง เอาขึ้นยากโพดผักกระเดาก็ได้ เดี๋ยวจะเอาบันไดเหล็กมาขึ้นไปลวกกินอีกจักมื้ออยู่ นี่แหละครับเช้านี้มีตู้ก็สิต้มปลา มีมะเขือเทศ มีหัวข่า มีตะไคร้ครับ บักกอกใส่สองหน่วยแฟนคลับ จากกาฬสินธุ์เอามาให้ นี่ครับ
ปลาคั่วไว้ต้ม เดี๋ยวพี่น้อง ว่าสิต้มสู่เพิ่นกิน
ต้มปลาค่อ
วันนี้เพิ่นได้ฟ้าว
เอาลงใส่เถอะ
น้ำเดือดๆ เอาลง
เข้าไปว่าได้น้ำสิเดือด
น้ำเดือดๆ เอาลงจังบ่คาวพี่น้อง ปลากะแช่น้ำเกลือแล้ว
ปลาช่วงนี้มันคือบ่นั่นก็ได้ บ่ต้อง
แช่น้ำเกลือแล้ว
แม่น บ่ต้องลวกออกก็ได้
ล้างน้ำเกลือแล้ว
บ่คือปลาหน้าแล้ง คันปลาหน้าแล้งก็ต้องล้างออกก่อน มันจังบ่คาวครับ
ล้างน้ำเกลือแล้ว
เอา แต่แซ่บบ่แซ่บแต่กินนำยายตู้ยายรุ่นครับ เดี๋ยวยายตู้สิไปป่นปูอีกอยู่ ครับ มีตู้กำลังนี่แกะปู
แกะปูป่นครับ พี่น้อง ป่นตัวน้อยๆ มันดีดี คั่วแล้วเด้พี่น้อง
เสียนลวกผักกระเดา บัดนี้ก็สิต้มปลา โอ้ เมนูมื้อนี้สุดยอดเท่านั้นแหละครับ
ปูตัวน้อยๆ
แซ่บเป็นแซ่บ
มันดีดีพี่น้อง มากินนำกันเด้อ เดี๋ยวแม่ตู้ป่นแล้วกัน
จังมากินนำกัน เดี๋ยวไปเบิ่งต้มปลามัน คือหอมห่วยๆ บัดนึง กดลวงๆ อยู่นี่ครับ ต้มปลาค่อใหญ่ครับ เอ้า
น้ำเดือดๆ เอาลงเด้อพี่น้อง ลวกผักกระเดา น้ำเดือดซะก่อนจังเอาลง จังบ่ขม
แต่เก่าว่าติ
แต่เก่าเพิ่นเฮ็ดจังซั่น น้ำเดือดๆ ลงแล้วก็
ผักกระเดากินกับหยังก็แซ่บว่าแต่ลวก คือเขาว่าติ
เอาละเท่าเดือดนั่นแหละ
เดี๋ยวพุ่น รอผักขมอยู่ครับ ถ่าคราวเดียวครับพี่น้อง ผักขมบ่ทันได้ลวกอยู่
เออ บัดนั้นก็ลวกคราวเดียวแต่ละผักขม
ถ่าคราวเดียว เดี๋ยวครับ มา มาพี่น้องกินข้าว ได้เวลาแล้วครับ มีป่นปูนี่ครับ ป่นปู ต้มปลาค่อ จังเขียนแล้วล่ะครับ รับแรกแสกมันซี่มึงหน่อย เจียวเป็นตาแซ่บเนี่ย ต้มปลาค่อใหญ่ใส่บักกอก
สวัสดีพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าว
แซ่บๆ ครับ
พี่น้อง สู่ผู้สู่คนแฟนคลับ สู่ผู้สู่คนล่ะ มากินข้าวกับต้มปลานำแม่ตู้
ก็เป็นลวกผักกระเดาครับ กับป่นปู
ยกป่นปูให้เพิ่นเบิ่งในเปียงเดียงอุ้ยหุยแบบนี้พี่น้อง ป่นปู
แซ่บบ่แซ่บก็ลองมือเถอะว่าติ
ป่นปูกับอัน
คุยผักกระเดานี่คุยเบิ่งแซ่บๆ ตัวเช้า
ขม หนาวเด้อพี่น้อง
แซ่บๆ ครับ
เสื้อกันหนาว ก็เห็นเสื้อกันกัน
อากาศครึ้ม
ลูกหลานบ่ทันมานำดอกพี่น้อง มื้อนี้มันจะเช้าอยู่
ลูกหลานสินอนห่มแพต้มหนาวปานนี้
เดี๋ยวได้เป็นหม้อพี่น้อง แบ่งเข้าไปพ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่ นี่แม่ปู่มาหน้าสองคนก็ไปรุ่น เฮ็ดเวียกคือเก่าล่ะพี่น้อง เฮ็ดยางเฮ็ดงัวเอาหยัง
ต้มปลาสุดตอนนี้
ต้มปลาใส่บักกอกแซ่บเนาะ
แซ่บอยู่
มันก็แซ่บไปคนละแบบเนาะ ใส่บักขามก็แบบนึง บักกอกก็นัวไปแบบนึง
นี่ก็แซ่บคือกัน ลวกผักขมกับป่นปูนี่ อากาศเย็นครับ คือฝนสิตกนี่ คุยเอาเถอะ แม่นบ่ล่ะติ
ผักกะเดากำลังเป็นซ้อมดอกพี่น้อง มันก็ป่นปู วัยรุ่นไปต่อย บ่ได้หลายดอก แต่ว่าพอได้กินอยู่
มันก็เริ่มเป็น ป่นปูมีตัวแซ่บอยู่ คุยเอาเถอะ
มาเด้อ นายยุทธเอ้ย แฟนคลับทุกผู้ทุกคนล่ะ มากินนำกัน
กินข้าวนำกันเบิด ปูก็จะหายากแล้ว เขาเจ้ามาขุดดู ก็บ่ว่าแล้วเนาะ
พอได้เล่มไหนอยู่ แต่มันปนสิยัง ตอนเฮาขุด จะว่าหอยหญิงหอยชายมันจังหลายบวกนั่นเนาะ
แม่น กินป่นปูบ่อยากหา กลับมาหาต้มปลากิน ต้มปลาบ่อยากกินนี่มันแซ่บทุกแนว
ต้มปลาใส่บักกอกก็สุดตัวนี้แล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจ้ำแจ่วกัน โอ้ย ฉันเสียหนาว อากาศเย็นครับ คือฝนสิตกนี่ เดี๋ยวเบิ่ง มาเด้อ ผู้บ่ทันกินข้าว มากินข้าวนำยายรุ่นครับ แซ่บๆ นำกันมื้อนี้
มาพวกคนเสียว่ามันสินำไปเก็บฮอดกาฬสินธุ์สิเฒ่าเฮา บ่ฝาดเนาะ แต่ว่าสมพอดีเนาะ
สมๆ หวานๆ ประกอบบ้านเพิ่น ลมแห้งครับบางสองสามหมู่เงินโอ้ ปวดโลดีเลย
ผักกระเดา
น้องข้าววัน
ลวกผักกระเดากับป่นปูตอนนี้เราพี่น้องเอ้ยจับ
แซ่บเลย
อาหารบ้านเฮา
ต้มปลาค่อใหญ่ใส่บักกอกครับพี่น้องสุดแซ่บ
ผู้ใดบ่ทันนั่นเคยต้มใส่บักกอกลองก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องบักกอกสุก
ปฏิบัติแม่นความมีตู้ตัวจริง
แซ่บไปอีกแบบนึงเนี่ย
ช่วงนี้บ่ใครบอกไปแล้วครับผม กำลังเจียงกำลังหั่น ที่หัวปลามันใส่กาแฟนี่มันใหม่เลยคือสิกินบ่นึง
เอาออกไหม
โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บ มันเท่านั้นล่ะทั้งแซ่บ มามาหนาว อากาศเย็นๆอยู่เลยดอกมัน
เสียดายเจ้าแฟนครับแล้วเป่าแล้วไว้กินข้าวนำเฮาเนาะ
แม่น ลาวก็สิฟ้าวคือว่า
เอางานเนาะเข้าใจเพิ่นอยู่ นำกันทำงาน
ต้มปลาแซ่บครับว่า แซ่บตัวแนวมื้อนี้3 โมงกว่าหน่อยๆ3 โมง 20นี่ประมาณนี้ครับ นี่สวยกว่าซุมื้อแน่ ตัวเที่ยวกินอยู่2 โมงกว่าแน่
กินแล้วจะเขาแม่ส่งเด็กหน่อยก็พอใหญ่เนาะ มันไปยังจะออกมาบ่ เอาก็ใส่ บ่ใส่เปลี่ยนมันอยากเหนื่อย
กินกับมันลาบเนาะพี่น้อง กินซอยเป็นเปียงเป็นเปียง แส่เพียงหน่อยซะแล้วบ้าสิบ่ปวดโพโลซะติ
มันก็ป่นปูนี่ก็สุดยอดแล้วล่ะเจ้าก็เลย
<laughs> บ่ผู้มักลาบนั่นดอก ซาข่อยกินได้หมดซุแนวเด้คันหิวมา
นี่ผักแกนขมเอ้าหญ้าว่ามันออกหมด
หญ้าอยู่นำกันละผักแก่นขมกับหญ้าอยู่นำกันละ
มาเด้อพี่น้องผู้ใดมักผักแก่นขม
คนเฮามักบ่คือกัน
แต่บ่แม่นหนามันก็บ่มีเด้อผักแก่นขม
แม่นอยู่วะ
มันสิเกิดนำมันนา
จักหน่อยมันแห้งมันแล้งของมันนี่ก็แล้วตัว
มันหยังเกิดขึ้นมาต้องหากินให้มันทันฤดูกาลเนาะ
ฮะ แม่น
เอาน้ำสดดีกว่า
เอาอยู่
จังน้อยเนาะ
แซ่บอยู่เนี่ย ต้มปลาก็แซ่บครับพี่น้องไม่เห็นตู้ต้มปลาแซ่บกว่ามื้อนี้สุดแซ่บเลย เอาคลิปนี้มื้อนี้ครับวัยรุ่นกับเมตู้ ขอบคุณหลายๆที่แฟนคลับติดตามที่ชม อิสานบ้านดงน้อยขอให้มีความสุข
ปีใหม่นี่ก็ให้
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้อง
มีความสุข ร่ำๆรวยๆทุกคนเด้อพี่น้อง
ครับผมสวัสดีครับ สองตายายครับส่งท้ายด้วยคำเขาจะคำกัน ลุกไปมันเกิด สุดยอดครับผม